นี่ยังวะ เขาเปิดดิสโก้ก่อนนี่แหละ เขาเปิดดิสโก้ก่อน เออ หมอไอ้แค้นอยู่ไสหมอแค้นตัวเบลมันอยู่ไสล่ะ
แขนยัง
แค้นไหม
อยู่ใต้ราง
อยู่รถผู้ใด
มีแต่แคนแสดง
แขนมันเป่าไปได้อยู่
เออแค้นแสดงไหม
อยู่กับล้างอยู่กับล้างความอยู่กับล้าง
ใต้ราง
ตารางเวที
ตารางเวที
ป๋ามดไปเอามาให้มาหน่อยไหมเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เฮ็ดกินกันละ ด่วนเลยด่วนเลยไปเอาแค้นกับแดนเซอร์
ไปแล้วค่ะ
นี่ล่ะเดี๋ยว อัดคลิปกับพ่อก่อน เป็นสิไปเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
เอาก่อนจะไปหนามาหลัง
แม่ง
แม่ค้าตลาดไทย
ป้าก็ปวดเดี๋ยวอีหลายไหม
แม่ฮักตลาดไทย
แม่หักตลาดไทยนะคะขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่า
เอาเปิดดูเปิดนั่นเปิด
คนรอเปลี่ยนไหม
บ่ไหวแล้วดิ
ไปลองเปลี่ยนชุดแลนก็เพิ่งไปจากมือได้ไหมอย่างเงี้ย ไอ้ลมคุบกันอยู่เนาะบอลแลนเปลี่ยนชุดเพื่อนแดนเซอร์ไหม
เข้าลมแต่ชุดแรกแล้วพ่อ
กำลังติวอยู่นะ พ่อจะแค่ เด้อดังเด้อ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 ป้าป้าเดี๋ยวว่าจะว่าอีกเด้อดังเด้อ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 เอา
ท่านมโนพ่อ
ท่านท่าน ท่านท่าน
เอ้ยได้เก็บ
แมน
พ่อต้องเว้าเด้
แมนแมน เอา เอา
เฮ้ยละไทย
เอาเลย เอาไทยไปตัว มีความสุขมากมายนะครับคืนนี้เลยนะจ๊ะ
เวลาย่าง
ส่งต่อให้สลับ EDM เพชรบ้านแพง แสง สีเสียงในค่ำคืนนี้เลยจ้า จังสิเป็นยังกูแล้วกูเป็นเมื่อตัวอย่างอีหลีโอ้ย
เสียอย่างเดียว
เดี๋ยวจะเป็นบ้าเดี๋ยวนี้ Welcome to สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เป็นจะโดนเรา
on stage show หนุ่มหล่อสาวสวยหน้าตาดีหน้าเวทีชูมือแล้วส่งเสียงคนโสดมาจ้า
เอาของถอดของถอดโอ้
Let's go Let's go มา กีฬาเต้นมา
เดี๋ยวเอาตามเสียงเลยเด้อ
แต่ว่าเขาก็เต เดี๋ยวตัดใส่กันเลยมันที่มีเด้อเด้อดังเด้อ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 อยู่เลย อ่ะ บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
แต่มันไม่ได้ยินกันยังว่ามันแห้งสุดนี่
มา เอาเลยไป
เดี๋ยวเอาเลย
โดดังโดโดโดดังโด เดี๋ยวไอ้ฮอนขายเยอะมากเดี๋ยวไปตัดเอา เด็กคือพอเดี๋ยวพอนี่คือ พอ เอาเดี๋ยวทำเดี๋ยวไปตัดแล้ว เอากูได้อยู่ข้างหลังอีกเดี๋ยว
เอา
โอ้ย
หนึ่งสอง
เอา
ได้
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ เด็กคือพอได้ขาดีขาดีคือว่าเด้อ
ค่อย
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ อ่ะเดี๋ยวไปตัดเอา
เดี๋ยวยังได้ลูกคนสูงนั่นเสีย
ไป
ไม่
ผมก็ดูดีเจอุ๋งอิ๋งเลยจ้า แม่
พี่มดเอาแคนคืนน้องแคน เอาแคนให้แดนเซอร์
อยู่หลัง
รถไว้รถไว้ Let's go Let's go ไม่ได้พูดชูมือจ้า ขอบคุณบัตรช่วยหัวใจทุกดวงนะครับคืนนี้ ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาเนี่ย คนอีสาน เลือดอีสาน หัวใจอีสาน
คนนิยมชมชอบลงไป
ท่านได้ขึ้นขี่สร้างกับหงเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ข้วยควานกา ท่านได้เป็นหัวหน้านายพลเจ้าหมากใหญ่ ท่านได้กินแกงไก่โจดยาสิลืมก้อยฉีกกระปอม คิดฮอดบ้านอีสานบ้านเฮา ช่วงนี้พบกับศิลปินเทพธิดาลำเพลิน
โอ ฮะโอละนอ โอ ฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอ ฮะโอฮะโอละนอ